ได้เลย
บ้านข้าท
เออพวกคุณครับ ถ้างั้นเอ่อเอ่อเรื่องโฉนดนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้สักเวลาประมาณกี่โมงดีครับผมจะมารับไปทำเรื่อง
สักสิบโมงเพราะข้าต้องไปตลาด
ำโอเคสิบโมง
โอเคครับงั้นสิบโมงเดี๋ยวผมมารับที่นี่นะครับ
ได้เลยฮะ
โอเคครับ
โอเค
ครับผมก็แบบโวโลก็ให้กุญแจบ้าน
อย่าลืมติดต่อพี่แจ็ครอเลยล่ะดูจากสภาพบ้านแล้ว
ใช่ <laughs> โอ้โห
โอเค
ส่องหน้าต่างดูก็เห็นแต่อยากได้ชิบหายแล้ว <laughs> นอนชั้นสี่ด้วย
อ่ะก็ ไขเข้าไปเลยไหมฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับดูจากบ้านแล้วสกปรกมากขอใช้
ขายเลยครับ
Mage Hand เปิดฮะ
โอเคครับผม <chuckles>
โอ้ว้าว
เรเดียก็แบบวิ่งเข้าไปโอ้โคตรดูดีเลยอ่ะเฮ้ยผมผมอยากอยู่แบบนี้มานานแล้วปกติมีแต่โซฟาที่มันนุ่มเกินไป
ไอ้เฮียนี่เนี่ย
อ๋อใครอยากซัดหน้าเจ้าหมอนี่แล้ววะ
ด้านล่างนี่เหมือนมันจะเป็นบาร์เลย
ใช่เลยเนี่ย
เออครับ
ข้ามีข้ามีแผนธุรกิจให้เจ้าเจ้าอยากเปิดร้านป่ะเดี๋ยวข้าสอนบาร์เทนเดอร์ให้
ตรงนี้ล็อก
เปิดร้านเหรอครับเราเปิดร้านกันไปเพื่ออะไรเหรอครับ
ใช่
ขาตัง
ก็หาเงินไงล่ะ
เออ
เราเราเป็นคน
หาเงิน
เราเป็น เอ่อ ผู้ใช้แรงงานนะ เรเนีย เราไม่ใช่คนที่เกิดมาบนกำลังทองต้องทำงานนะ
เหมือนเจ้ายังไงล่ะ
ใช่แล้ว เอง ต่อไปนี้เองต้องทำงานกับพวกเรานะ
ใช่เปิดบาร์ด้านล่างซะนี่คือคำแนะนำจากข้านะ
อืม
เออเรเนียก็แบบไว้จะลองดูแต่โหมันดูดีมากเลยนะครับเนี่ย
ได้เลยข้าเสนอ
จะอย่าลืมว่าเราเราต้องมีธุรกิจบังหน้าเพราะเรา underground มาก
อ่ะเผื่อใครอยากสำรวจเนี่ยเดินขึ้นลงได้เลย
ไปเลยชั้นสี่ ว้าว
Let's go
เฮ้ยอันนี้ทางลงไม่ใช่เหรอมันเป็น trapdoor
อ๋อ
ข้าไม่เห็นอะไรเลยใครเปิดไฟทีอ๋ออ๋อใครเห็นแล้ว
น่าจะเป็นห้อง
เลย
น่าจะ
ถ้าข้าข้ามีไฟ
อ้าว นี่แหละธุรกิจของเลเนีย
เปิดประตูตรงนี้ก็ได้
ผมจุดเตาผิงก่อนที่มันมืดเกินไปแล้ว
ใช่แล้วยืนว่า
โอเคครับ
โอเค
อ่าผมผมผมจุดเตาด้านไอ้ชั้นสองเลยครับแต่ว่าถ้าจะเป็นห้องข้าก็ได้อยู่นะงั้น
ดีกันหน่อย
เออวันนี้
ชั้นบนสุดข้าขอกันเลย
อู้ ห้องนี้ ห้องนี้ค่าจอง
ครับผม
ได้ฮะ
อ่าจังหวะที่ฮอกเดินเข้าไปที่ชั้นบนสุดห้องด้านบนสุดซึ่งดูเหมือนจะเป็นห้องใต้หลังคานะแล้วก็รอยก็แยกออกมาแล้วในห้องมืดๆนั้นประตูปิดดังปั้ง
โอ้โฮไอ้
อ้าว
ยังปิดต่อหน้าเลย
The Ghost Radio
อะไรวะเนี่ย
โอ้ คิดในใจว่าสงสัยกูได้ออก The Good แน่เลย
มีเสียงเข้ามาเจ้าเป็นใคร
เออ เป็นเจ้าของบ้านครับ
นั่น
ผมได้งะ ผมได้บ้านหลังนี้มาอย่างถูกกฎหมาย แล้วคุณล่ะเป็นใคร
ฉันก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้
โอ้ เยี่ยมเลย แล้วเจ้าชื่ออะไรล่ะ เผื่อข้าเจอในโฉนด
ก็โผล่หน้าออกมาก่อนที่จะสูบวิญญาณคุณ
ฮะ
โอ้ ไรเดนเหรอ
โอ้ชี้อ่ะ
con save หน่อยฮะฮอก
เฮ้ย
โอเค con save ผ่านจ้า
เฮ้ย
อย่างงั้นเหรอ อย่างงั้นเหรอ
Specter ข้างบนเกิดอะไรขึ้นข้าได้ยินอะไรไม่ดี
โอเค พวกคุณได้ยินเสียงคนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยได้ยินเสียงโครมครามโครมครามมาจากทางด้านบนนะซึ่งอาจจะหลงกันหนักเลยดาเซลฮะ
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าเออเกิดอะไรขึ้นรอยมาแล้ว
ข้าไม่รู้ข้าอยู่หัวมุม
มันมีผีในห้องข้าได้ยินเสียงแม่งหลอกหลอนฮอกอยู่
เออกลัวแล้วแต่กลัวตะวา
เมแทน
ฮะ
เมแทนทำอะไรครับผมตีทูเหรอ
มา
จะส่งมันลอดเข้าไปข้างใน
ส่งมันลอดเข้าไปด้านในอ่ะฮะแล้วยังไงต่อครับ
ได้ในประตูแล้วก็คำคำหาว่าแบบจะปลดที่อะไรสักอย่างที่มันขัดประตูอยู่
ได้ฮะขอ perception แล้วกันว่าคุณคำเจอไหมคุณก็รู้สึกว่าแบบไปจับอะไรไม่รู้เป็นก้อนๆนุ่มๆ
อืมตบไปที
เหมือนตูดไก่
ตก
ตบด้วย
ไป
ไปที
Mage Hand ไปที
เจอจับตูดฮอกครับไม่เจอประตูฮะ
โอ้ อีโทษทีแกเอามือออกไปนะ <chuckles>
เออเหลืออะไรใน cunning action dash วะ
เจ็บเอาละลอยหนีไปเดี๋ยวข้าจะถีบประตูเข้าไปเองสลับที่ไม่เป็นไรแล้วถอยมาข้าหมดก๊อกแล้วข้าถีบไปเลยแล้วกัน
อืมติดตัวปัง
เอ้ย
ไอ้ผีหยุดเดี๋ยวนี้
คน เย็นไว้ข้าคุยกับเขาได้
อ้าเจ้ามั่นใจ
โอเค
เชื่อข้า เชื่อข้า
นะ เจ้าเจ้าเจ้ามั่นใจนะเอฟ
ครับผม
เอฟ
อ๋อ ครับ ก็คุยกับผีครับ เจ้าต้องการอะไรพวกเรา โอ้ ผม ผมก็เอากักเลือด โดนดูดเลือดก่อน <grunts>
โอเค
ฮะ
โอ้ เจ้านี่ดูดแรงใช้ได้นะ <chuckles>
อ่ะฮะ
ว่าแต่ดูดแรงขนาดนี้เจ้าต้องการอะไรล่ะ เรา พอดีว่าข้าไม่ค่อยกลัวผีเท่าไรนะ แต่เจ้าเล่ามาเรื่อย ๆ ว่าต้องการอะไรเผื่อหา เพื่อข้าช่วยเจ้าได้
โอ้ทำ persuasion ให้เขาฟังหน่อยตอนนี้เขาดูแบบอารมณ์ร้อนทางนั้นก็จะจบ
สิบสาม
combat เลย
เอา
โอ้โฮ
ว้าว
งั้นเลยเหรอ
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ยชีดนี่มันผีโทรเรียกพี่แจ็คเร็ว
เก่งนี่ครอบตัว
โอ้ผี
ใจเย็น ๆก็คุยกับเขาได้
ไฟ ไฟดับไฟนั่นทีดับไฟ
อ่าดับไฟดับไฟ
เอาไปไป
ฮัลโหลครับพี่แจ๊ค
เออไม่ เออ อย่าเพิ่งรีบพี่แจ็ค เรา เราขอคุยกับเขาก่อน
แล้วตีเ
ไปคุยกับพี่
ออขอโทษทีนึกว่าเป็นพวกนั้นซะอีก
เอ๊ะ
ไอ้พวกนั้นพวกไหน
พวกนายคงไม่ใช่พวกชั่วที่เรียกตัวเองว่าเซนทาลิมใช่ไหม
อ๋อ
ซึ่ง
ไม่ใช่
เซนทาริมเหรอไม่ไม่ใช่หรอก
เป็นของเพื่อนบูโร
แล้วลุงมีอะไรกับเซนทาริม
ฉันฉันอยากฆ่าพวกมันให้หมดมัน
อืม
ฆ่าเมียกับลูกสาวฉัน
โอ้ชิตมั่นใจได้ไงว่าเป็นเซนทาริมทำเนี่ย
แน่ใจอยู่แล้วแถมฉันยังถูกสาปไม่ให้ไปเกิดติดอยู่ที่นี่
อืม
อืม
อืมต้องสวดมนต์เลย
แสดงว่าเราต้องหาของที่สาปลุงอยู่สินะแล้วก็แก้คำสาป
ใช่ต้องหา
มันทำงานอย่างนั้นเหรอ
ใช่ก็น่าจะอารมณ์เหมือนลุงโดนยันแปะเอาไว้แล้วก็ออกลุงบอกว่าลุงออกจากที่นี่ไม่ได้
วิธีแก้คำสาป หมอผีนี่มันเก่งเป็นบ้าเลยว่ะ
ลุงพอจะรู้
เออลุงพอจะรู้ไหมว่าโดนสาปอย่างไร
มี อีผู้หญิงคนหนึ่งที่
มันบอกว่าตัวเองเป็นพวกเซนทาลิม มันบอกว่า มันบอกว่าถ้าฉันไม่รู้ว่าทำไมเมียกับลูกสาวฉันถึงถูกฆ่า ฉันก็ไปเกิดไม่ได้
ทำไมเขาถามว่าทำไมถึงถูกฆ่าใช่ไหมไม่ได้ถูกอะไรฆ่าเหมือนถูกฆ่าตายได้อย่างไร
ใช่สาเหตุที่ทำไมถึงถูกฆ่า
ใช่ แต่ฉันมั่นใจ ฉัน ฉันเห็นกับตา ลูกสาวของฉันถูกสมาชิกที่มีรอยสักรูปเซนทาลิมฆ่า หลังจากนั้นเมียฉันก็ผูกคอตายตามไป ต้องเป็นฝีมือของพวกเซนทาลิม
นี่ลูก
เอาละ
เพราะฉะนั้น
เวลานักสืบเต่าคะนองทำงานไหนลองบอกชื่อครอบครัวลุงมาสิ แซ่เซอร์อะไร
แล้วก็ชื่อลุงด้วย
ฉันชื่อว่ามาร์ค
มาร์กไหน
มาร์คริงเกอร์ ใช่
ให้เดาว่าทำแหวน
นายรู้ได้ไงวะ ก็ต่อไปก็เมียของฉันเนี่ยฉันคิดถึงเธอฉันเขาชื่อว่าเซเลนาลิงเกอร์และลูกลูกสาว แต่ต่อให้พูดชื่อไปก็ย้อนอะไรไม่ได้ เธอชื่อว่าซามาร่าเนี่ยครอบครัวของเราเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ที่เกิดมายากจน ฉันหวังว่าพวกนายจะช่วยฉันอย่างเต็มที่
ใช่
ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันจะไม่ก่อกวนพวกนาย
แต่เฝ้าบ้านให้เราด้วย
ไม่ถ้าเขาเขารู้แล้วว่าลูกเขาตายยังไงตายด้วยสาเหตุอะไรเขาก็ไปเกิดไงแต่ถ้าเราไม่บอกอะไรเขาก็เป็นผีเฝ้าบ้านให้เรา
ใช่
ซาวอะไรกับเอ่อ free labor อะ
เพราะฉะนั้น
ไม่เป็นไรถือว่าช่วยทำบุญ
แต่ถ้าพวกนายไม่ได้เรื่องแล้วก็ ฉันสัญญาว่าฉันจะกลับมาอีก เอาจนพวกนายอยู่ที่นี่ไม่ได้ เหมือนคนก่อน
อ่าอู้ไปแล้ว
เอา
โอ้
อ่ะแล้วเขาก็ไปเลยเออเออจะต้องไปถามลุงเสือนักสืบพรุ่งนี้กันสิ
ไปแล้ว โอ้
เอาล่ะพ่อหนุ่มหัวแดงนายจะไปกับเราหรือเปล่าไม่ข้าไม่
เออไปครับ
ไปน้ำ
อาบน้ำด้วยกัน
ไปไปอาบน้ำเออแต่ปกติเราต้องอาบน้ำด้วยเหรอครับไม่ใช่ว่ามีคนอาบให้เหรอ
เอ๋ โอ้โห
มีสิถ้าเจ้าจ่ายอย่างราคาดีแถม
ไอ้เหี้ยผัดกันถูหลัง
เรามีกันห้าคนอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นซุกี้อ่าเช้าวันสดใสเราออกไปทำอะไรดี
ไปอาบน้ำ
ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณแบบแปดโมงเช้าได้อีกสองชั่วโมงโวโลน่าจะมาที่นี่
โอเคก็ไปอาบน้ำ
เอาละเราไปจ่ายตลาดกันดีกว่า
ได้เลย
ถ้าเจ้าเจออะไรแปลกๆขังตัวเองไว้ห้องใต้ดิน
ชื่อนี้
รหัสลับของเราก็คือไซยอนซุนเตจำไว้
แต่ยอซีเด
ถ้ามีคนมาเคาะประตูเจ้าก็บอกว่าขอโค้ดลับหน่อยไซยอนซุนเตก็คือรหัสของพวกเราแล้วก็บอกว่าอย่าซีเลง
เดี๋ยวซูลิง
อย่าซี
ตามนี้นะ
เออครับผม
ตามนี้นะ โอเค
เข้าใจแล้วครับ
หนังสือพิมพ์ไหมครับผม หนังสือพิมพ์
เอ้ยหนังสือพิมพ์
ไปไปไป
ซื้อซื้อซื้อ
โอ้มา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 
มามา
หนึ่งโกครับหนึ่งโก
โอเคครับหนึ่งโก
หนึ่งโกรับหนึ่งโกด้วย
เย้
ข่าวหน้าหนึ่งฮะข่าวจาก waterdeep waterdeep วาซูฉบับวันนี้
วอเตอร์คิวได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนและเจ้าหน้าที่เมือง หลังจากสามารถช่วยเหลือฟรูนบักมาอาจากเงื้อมือของอาชญากร และยังนำไปสู่ความคืบหน้าในการสืบสวนเครือข่ายของซานาธากิว ซึ่งเป็นกลุ่มอาชญากรรมใต้ดินที่คุกคามเมืองมานาน จากแหล่งข่าวภายใน หน่วย City Watch กำลังดำเนินการต่อยอดจากเบาะแสที่กลุ่มนักผจญภัยกลุ่มนี้ได้ทิ้งไว้ ซึ่งอาจเปิดเผยเครือข่ายลับที่ฝังรากลึกในเมือง ชาวเมืองต่างให้ความสนใจในตัวของวอเตอร์คิวซึ่งกำลังกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในฐานะนักผจญภัยใน waterdeep อย่างไรก็ตาม มีเสียงเตือนจากผู้รู้ว่าความสนใจจากซานาธาอาจหมายถึงภัยอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า
เอ้ย
ไม่น่าทำให้เป็นข่าวเลยทีนี้เราก็เคลื่อนไหวลำบาก
เอาทุกคน
ไม่เป็นไรข้าชอบเราต้องอึกกระเริกนิดหน่อย
เออ เขารู้จัก ทุกคนทุกคนฟังไว้พวกเขารู้เอ้ยเขารู้ไหมครับว่าโคตเตอร์คิวมีใครบ้าง
ก็มีแบบเขียนชื่อไว้แต่คือไม่ได้เขียนชื่อพวกคุณแต่เขียนลักษณะอะไรกันแบบ
เจ็ดเต่า
เป็นการอวยนกที่ไม่มีปีกผู้ใช้ไฟเต่าขนองหรือคุณก็จะเห็นว่าแบบบทความเขียนโดยโวโล
อ่าดีผมก็แบบเถอะหน้าพวกเราเขายังไม่รู้เป็นใครสักหน่อยพวกเราแค่เหมือนเฉยๆเราก็ต้องใช้เราซื้อปีกปลอมมาแหละเอาเราทุกคนไปตลาดกัน
ว้าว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 โอ้ขอโทษนะครับอืมผมอ่านข่าวเมื่อเช้านี้ใช่พวกคุณปะครับ
โอ้โอ้
ไม่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ข่าวข่าวไม่ได้กล่าวกล่าวถึงเอวสักหน่อย คุณครับ
โอ้แต่ว่า
กล่าวกล่าว
ใช่แน่เลยครับเมื่อเมื่อคืนโวโลก็มาส่งพวกคุณเฮ้ยโอ้ขอลายเซ็นได้ไหมครับ
เออลายเซ็นเหรออ่าได้ได้ได้
ไม่ให้ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอขอตัวครับขอตัวขอตัวครับบริการแบบบริการ
โอ้
ขอตัวครับขอตัวครับ
ขอตัวครับขอตัวขอตัวแล้วก็เอาผ้าคลุมเอาผ้าคลุมทุกคนเอาขอตัวครับขอตัว
ว้าวว้าว
ไอ้เหี้ย
โอ้เขาก็แบบทำหน้าเซ็งเล็กน้อย อันนี้มีใครมีใครแจกลายเซ็นไหมมีใครบ้าง
เออ
ไม่มี
ผมผม
เออ
ครับ
ครับทนานทนาน
ผมเป็นพลาดินผมเป็นพลาดินผมโอ
ไอ้เหี้ยท่านแจกคนเดียวปล่อยเข้าไป
ผมผมผม
อ่าเออ
เป็นพลาดินผมผมแบบช่วยไม่ได้สินะ ข้าต้องซื่อสัตย์ต่อฝูงชนที่เคารพตัวข้าก็เลยแจกลายเซ็นไป
ว้าวเท่ชะมัดเลย
รอยไปแจก
แต่ผมขอเดียวเดียวเดียวนิดหน่อยนะครับว่าแบบว่าเออถ้าเช่าได้ไปแล้วอย่าไปบอกใครปากโป้งไม่งั้น
รอยมองห่าง
เรื่องจะนิดหน่อยนะ
ผม
ๆกับ
โอ้
เขียนผมก็เขียนด้วยผมก็เขียนด้วยแต่เป็นภาษาตีบคัน
รู้ที่มีความดี
ผมเขียนภาษาดูอิดเลย
อย่าซีเหล่งเดี๋ยวซูลิงลงไป
ผมก็เขียน
ผมเขียนเป็นผมเขียนเป็นผมอ่านเป็นภาษานกได้ไหมเขียนว่ากูว่าแล้วมึงต้องอ่าน
เออต้องลอง
แต่เป็นภาษานก
ผมเขียนว่า
กูว่าแล้วมึงต้องอ่าน
เอ้า
คืออะไรเหรอครับเนี่ย
เป็นภาษานก
อ๋อมันเป็น
เขาน่าจะรู้จักภาษานก
มันเป็นภาษานกมันเป็นภาษานกนะแปลว่าขอบคุณที่ไว้ใจ
อู้เท่ไปเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเราดีใจ โอเคเพื่อนเราไปเล่นซ่อนแอบกันต่อดีกว่า
โอ้หน้าตาตกเป็นควายแล้วยังจะซ่อนเอฟ
เอาล่ะไปไปไปตลาดกันดีกว่าทุกคน
ดู ดูดูจากทรงแล้วเขาน่าจะสองร้อยอัพแล้วยังจะเล่นซ่อนแอบ
โอ้
คุณเอว
หน้าสมองอาจจะยัง
เอวร้อยปีก็เหมือนสิบขวบแหละ
สมองสองร้อย
ข้าบอกเจ้าแล้วเอาข้าแค่แปดสิบกว่าเองข้าเอานั่นแหละเหตุผลที่ข้ารู้
แต่สิ่งอะไรจะเป็นทอด
อันนี้ไม่แก่เลย
เฮ้ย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  เฮ้ย ๆ ๆ
ก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมานะ
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
อ่า
อืม
อ่า
ไอเด็กเมื่อคืนนี่หว่า
ไอ้
รอครูหูแหลม
อ่า พ่อ
ล้อมมันดิล้อมมัน
เอ๊ะ พ่อผมอ่านข่าวแล้วบอกว่าเป็น
รอมันรอมัน
เป็น เป็นพวกพี่อะ จริงเปล่า?
ไข่อะไรว่าอะไร
แหย่แล้วน้องแหย่แล้วครับน้อง
แล้วจะจะทำไมอยากได้
ใช่แล้วน้อง
อ๋อ
ลายเซ็นนะ
ๆ
ไม่ไม่อยากได้ลายเซ็น
ผมก็บอกน้องว่า ผมก็บอกน้องว่าโอเคน้องรู้แล้วเหยียบไปนะนี่คือพวกพี่เองแหละแต่ว่าพี่ไม่อยากเปิดเผยตัวต่อสาธารณชนให้รู้เพราะฉะนั้นรู้เหยียบไว้
ใช่ เพราะพวกพี่เป็น
รู้แล้วเหยียบไว้เหรอ?
น้องก็แบบ
ถ้าฮีโร่รู้ตัวเป็นอันตราย
น้องก็เอาเท้าขึ้นมาเหยียบเท้าคุณ
ต้องซอยต้องซอยคอนเซ็ปต์ป่ะครับ
มันไม่ต้องนะ มันก็ยิ้มให้
แบบนี้เหรอ?
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแล้วกำกำหมัดไว้อะใช่แล้วน้อง
อ๋อ
ผมผมเอาเมจแทนล่องหนนะดึงดึงเส้นผมหนึ่งเส้น
กางเกงไม่ดีกว่าเหรอเพื่อน
ดึงกางเกงมาลงมา
ดึงเก่งไหม
เออ รังแกเด็กรังแกเขียนไม่โคตรเหี้ยวะ
ไปกันนะ
เฮ้ย โอ๊ย อัน
หลุดกางเกงหลุดตืด
ข้าเปล่านะไปกันดีกว่าให้กางเกงมันแบบหลุดถึงขาจะได้เดินยากแล้วเรารีบไปกันดีกว่า
เฮ้ยหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็
เอ่อ
ท่านเสีย
อรุณสวัสดิ์
อร่อยสวุนจ้ะ
หวนทำไม
อ๋อภาภาษาภาษาภาษาดูอินอ่ะ
<laughs> อ๋อ อ๋อ โอเค
ภาษาดู
อืม ก็ถ้าคุณ ถ้าคุณว่าอย่างนั้นนะ คุณก็จะรู้สึกว่าเสือตัวนี้แบบฟังภาษาคุณออกนะ
ขอเข้าไปได้ไหมเรามีเรื่องอยากให้คุณช่วยนะ
อืมใช่อันนี้เรื่องเกี่ยวกับสมควรเลยไม่เกี่ยวกับบ้านของเราด้วย
อ๋ออ๋อครับ อ๋อเชิญครับ
ใช่ใช่ใช่
เชิญ ๆ ถ้างั้นเรามาเข้ามาคุยด้านในกันดีกว่า
โอเค
โอเคครับผม ก็ เขาก็ เอ่อ เชิญนั่งครับ เชิญนั่ง ครับผม
อืม
เอ่อ นั่นห้องนอนผมนะ
อ๋อโทษทีนอนไม่เคยเต็มอิ่มเมื่อคืนไม่ไม่มีเตียง
ขอโทษทีที่พาเพื่อนข้าเสียมารยาท
เออ ไม่เป็นไรครับ
อันนั้นก็อีก
ผมว่า
อืม
เป็นเรื่องปกติ ถ้างั้นเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ พวกคุณมีอะไรให้ผมช่วย
อืม
ตระกูลริงเกอร์คุณหูบ้างไหม ที่ทำแหวนอะ
Ringer เอ่อ อ้อ ครับ เหมือนจะเป็น เอ่อ ชื่อของโรงเตี๊ยมในซอยนี้เมื่อ กี่ปีได้แล้วนะ หก ปีก่อน
โอ้ โอ้
หกปีก่อน คุณพอมีเอกสาร เกี่ยวกับคดีพวกนี้ไหมพอดีว่ามันอยู่ในบ้านของข้าแต่เจ้าผีตระกูลลิงเกอร์ โอ้
ผมว่าเข้าเรื่องมาเลยดีกว่าว่า คุณอยากจะให้ผมช่วยทำอะไร
ไม่ข้าแจ้งการแค่ข้อมูล
อ่า
เดี๋ยวพวกข้าไปเคลียร์กันเอง
ข้าว่าน่าจะจ้างดีกว่านะเพราะเราก็มีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะ
จริง ๆ ผม ไม่เคยทำงานพลาดนะ แต่ว่าเท่าที่จำได้ดูเหมือนตระกูล
นั่นแหละ
Linger จะเกี่ยวข้องกับพวก กลุ่มอาชญากร ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับกลุ่มพวกนั้น ค่าบริการอาจจะแพงหน่อย
ไหนว่ามาสิ
เท่าไรล่ะ
อืม มันขึ้นว่า มันขึ้นอยู่กับว่า พวกคุณอยากจะรู้อะไรบ้างนะครับ
ทำไมเขาถึงโดนฆ่ายกครัว
ตระกูลลิเกอร์ไปทำอะไรวะ
ใช้คำว่าทำไม เหตุผลที่เขาโดนฆ่า
ทำไม
เข้าใจแล้วถ้างั้น ผมขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบโกก่อนแล้วกัน
เออเรามีกี่คนนะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งร้อยห้าสิบโอ้ให้ตายเถอะ
หาร
จ่ายมาก่อนครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งได้จัดไป
เออขอบคุณมากท่านเออแล้วเราเจอกันใหม่ เมื่อทันได้เรื่อง
ข้าอยู่แค่ปากซอยตรงนี้แหละมาเจอกันได้ทุกเมื่อ
<laughs> ขอบคุณนะที่ฝากเอ่อฝากงานน่ะบ๊ายบาย
ครับเขาก็แบบรับคำขอบคุณไว้
เขาสวัสดีลุงสมชายฉันลุงสมชาย
ก็มี เอาสวัสดีครับผมโอ้โหนี่เป็นไงบ้างครับ
อรุณสวัสดิ์ครับจับมือเน่
อ่า
เช็ค
อ่ะครับผมอ่าครับหวังว่าซอยนี้จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์พวกคุณนะ
<laughs> มีมีคุณสมชายก็ดีมากแล้วนะครับปลอดภัยสุดๆขอบคุณมากครับ
ได้ครับก็ขอบคุณลุงสมชายครับ
อีกหนึ่งอาทิตย์ไปบาร์ข้าได้ ข้าเปิดบาร์ไว้ด้านล่างอาหารอร่อยเหล้าอร่อย
เราฟรี
บอกเลย เหล้า
ครั้งแรก
เราฟรีก็แย่แล้ว
ฟรี เหล้าฟรีวันแรกเวลาเดี๋ยวข้าหมักให้
<laughs> ไอ้เหี้ยมี
เอ
permit มาเนี่ย
โอเคก็
วัวโลครับวัวโลก็ โอ้ยโอ้ โอ้ยตาผอลูกดอเหรอครับเออ
ยังไม่ถึงเวลานัดเลยโวโล
เออ เออผมเตรียมรถม้าแล้วเหรอครับไปเลยไหมครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไปเลยครับ
อ๋อใช่
แล้วก็อรุณสวัสดิ์โวโล
อ๋อครับผมอรุณสวัสดิ์ฮะ พวกคุณได้อ่านหนังสือพิมพ์แล้วหรือยังชอบที่ผมเขียนไหม
<laughs> ชอบมากเลยประเจิดประเจ้อสุดๆ
แต่พวกนี้ชอบใจมาก
ครับผมรถม้าก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไปยังแคสเซิลวาร์ดใช้เวลาก็ราวๆยี่สิบถึงสามสิบนาทีได้
ระหว่างบนรถก็คุยกับวาโลครับต้องรู้จักตระกูลริงเกอร์หรือเปล่า
ครับผม
เขาเดี้ยงในบ้านเจ้านะ
ลิเกอร์ อ๋อ เออ
วัวโลก็ทำหน้าเศร้าเหมือนไม่ค่อยอยากพูดถึงเท่าไหร่นะ
อ๋อครับผมเขาเป็นเจ้าของบ้าน
ไม่เป็นไรพูดมาเลย
คนแรก
ทำไมเจ้าไม่บอกพวกข้าว่ามีผี
เอ
ไอ้ข้าวไม่กลัวผี
อุ้ย มีผีเหรอครับเนี่ยไม่รู้จริงๆนะครับเนี่ยขอโทษนะครับ
<laughs> แหมทำท่าจะบีบคอ
อู้โอ้เขาก็แบบเอออ๋อมีผีเหรอครับโอ้ยโอ้ยถึงพอดีเลยครับผม
<laughs> มึงเจอมาก่อนแล้วสินะ
เชิญครับเชิญครับ
โอเคไป
ก็
มันผีตัวนั้นจะมีผลกับร้อยเปอร์เซ็นต์เราเพราะงั้นเราจะเก็บเขาไม่ได้
โอ้
เราจะเก็บผีไว้
วัวโลครับ ที่นัดไว้
อ๋อครับคุณโวโลครับผมอ่าเชิญนั่งตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่ะทุกคนครับเชิญนั่งเลยครับ
โอ้ โรงพยาบาลเป็นบ้าเลยว่ะ
เหมือนโรงพยาบาลเฉย
ครับผมก็คุณเห็นเนาะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่ดูดีเลยดูแบบถูกสร้างมาด้วยงบที่ที่น่าจะบานปลายพอสมควรเต็มไปด้วยหินอ่อนแล้วก็โต๊ะอย่างดีรูปภาพขนาดใหญ่ ซึ่งตรงหลังหลังเจ้าหน้าที่คนนี้ก็มีรูปภาพแหวนหนึ่งไว้อย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Waterdeep ครับผม
โอ้โห
แต่ซึ่งพวก Watch ก็ใช้สัญลักษณ์นี้เหมือนกัน
อืม
ครับผมซึ่งระหว่างที่พวกคุณนั่งรอเนี่ยครับผมชายคนนี้เนี่ยเขาก็จัดเอกสารต่างๆนานาก่อนที่แบบเขาก็จะแบบเรียกพวกคุณ
ลบ
อ่าอ่าพร้อมแล้วล่ะครับผมพร้อมแล้ว
เอาละไปต่อแถวกันดีกว่า
โอเค ครับผมก็เอาคุณโวโลเซ็นตรงนี้ครับเซ็นครับเซ็นก็ตอนที่เขาเซ็นก็มีแบบ ตอนตวัดปากกาเสร็จมันก็จะมีออร่าฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งออกมาด้วยนะเหมือนจะมีแบบเวทมนต์อะไรแบบนี้ เออ เออครับใครจะเป็นชื่อเจ้าของบ้านนะครับ เออพวกคุณครับเออเราต้องเลือกมาหนึ่งคนนะครับที่จะโอนชื่อต่อ
ราเซลเต่าขนอง
มึงมึงก็นั่งกลับมาก่อนไอ้เหี้ยแล้วกลับมาคุยก่อน
อ๋อ ไวดีนะเจ้าเนี่ย เอาละ
อืม
<clears throat> เรามาทอยกันดีกว่า
เรามาทอยกันดีกว่า
ข้าขอเสนอว่าทอย
ใครดิ
sleight of hand ด้วยความไวของการเซ็น
ข้าขอเสนอว่าใครได้เยอะสุดคนนั้นได้บ้านไป
โอเคดียี่สิบจัดมาทุกคน
นี่ยี่สิบ
ดียี่สิบบวก sleight of hand
ยี่สิบเว้ย
ไม่บวกไอ้เหี้ยพูดเรื่องอะไรยี่สิบเปล่า
ยี่สิบเพียวโว้ยไป
เออหนึ่งกูไม่ได้แล้ว
โอเค
อ้าวเฮีย
ไอ้เหี้ย
หนึ่ง
กูมีสิบเฉย
ไอ้เหี้ยก็
อุ๊บโทษทีทุกคนเป็นของข้า
แม่งเอ้ยดาเซ
อ่า
อ่าผมตบดาวเสือให้สลบได้ไหมครับ
อืมที่นี่ที่นี่ที่นี่ Watch Tower นะจะดีเลย
จะดีเหรอ
ไม่ก็เป็นเพื่อนกันก็ตบเดินเล่นกัน
โอเคโอเคกูมันนั่งรอเลยแล้วกัน
อ๋อเหี้ย
โอเคครับผมงั้นก็ดาเซลเซ็นนะ เออพวกคุณ แต่จะเป็นกลุ่ม Quarter Q ตามที่ออกข่าวเพราะฉะนั้นผมตรวจสอบแล้วเหมือนพวกคุณจะยังไม่ได้มีใบอนุญาตการเป็นนักผจญภัยและก็การใบอนุญาตการถืออาวุธอย่างถูกต้องนะครับเออที่นี่ใช้ทำธุรกรรมแทน Watch Tower ได้พวกคุณอยากจะทำไปเลยไหมล่ะครับ
ก็ทำเลย
ทำเลยครับ
ทำทำทำอยู่แล้วครับพวกผม
พวกข้าพวกข้ามาถึงไม่กี่วันนี่เอง
สำหรับใบอนุญาตการเป็นนักผจญภัยอย่างถูกกฎหมายการรับงานเสี่ยงอันตรายเนี่ยแล้วก็ครอบคลุมครอบคลุมไปถึงการพิจารณาคดีพิเศษด้วยถ้าเกิดว่าคุณได้ไปพัวพันกับพวกคดีอาชญากรรมอะไรเข้าก็อยู่ที่ห้าสิบโกต่อปีครับ
ได้ได้เลย
จ่ายเลย
จ่ายเลย
ได้เลย
ห้าสิบอ่าอันนี้ รวมถึงอาวุธด้วยไหมฮะรวม
ไม่รวมนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวข้าขอถามก่อนอาวุธละเท่าไหร่
ถ้ารวมอาวุธด้วยเท่าไหร่
สำหรับใบอนุญาตพกอาวุธอยู่ที่ยี่สิบห้าโกต่อปีครับแล้วก็จะมีสำหรับผู้ที่ใช้เวทมนต์ก็จะมีใบอนุญาตสำหรับเวทมนต์ด้วยอันนี้จะส่งต่อไปให้กับ กลุ่มที่ชื่อว่า Watchful Order Magis นะครับ
โอ้
ผมก็เลยกอดคอวาโล วาโล
เออช่วยพวกเราด้วยนะ
เออ เออ
บ้านคือบ้านเขา
วะโล
วาโลเจ้าอย่าลืมว่าเอาเจ้าเอาเราไปเป็นข่าวเขาเลยรู้ว่าเราเป็นนักผจญภัยหมดเลย
ใช่
เออแต่ว่าเออ พวกคุณก็ควรที่จะทำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็ใช่แหละแต่ว่า
เออใช่ช่วยกันนิดหน่อยนะ
ก็แบบก็ล้วงกระเป๋าขึ้นมาแล้วชูแล้วแบบแบมือทั้งตัวเรามีเท่านี้นะโทษที
แล้วก็เราจนไหน
งั้นเราเอาแค่งั้นเราเอาแค่ถืออาวุธก็พอพวกเราก็ไม่ใช่
เออ
ใช่
นักผจญภัยพวกเราก็แค่พบมาช่วยเพื่อนนะนะ แค่นั้นเลย
ใช่แล้วล่ะเพราะเราไม่ได้มารับ quest อยู่แล้วด้วยเราแค่มาช่วยเพื่อนกับพวกอาวุธนิดหน่อย
แบบนั้นก็ได้ครับแต่ว่าถ้ามีกรณีอ่า พบพวกคุณอยู่ในคดีร้ายแรง อันนี้จะจะไม่มีการช่วยเหลือใดๆนะครับ
อ่าคดีพัวพันสินะงั้น
งั้นไว้ไว้ค่อยข้ามีตังค์ข้าเข้ามาเป็นนักผจญภัยแล้วกันนะอ่ะยี่สิบโกค่าพกอาวุธ
เป็นไร
โอเคครับผมโบโลก็แบบพาพวกคุณขึ้นรถม้าคันเดิมที่เขาเหมามาซึ่งเป็นรถม้าขนาดใหญ่ ตอนนี้เขาปิดม่านของรถม้าลงเนี่ยแล้วก็
โอ้ มีมาด้วยฮะ
เออ พวกคุณครับว่าด้วยเรื่อง connection มีคนฝากจดหมายพวกนี้มาถึงพวกคุณทุกคนครับ
โอ้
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 อ๋อเปิดสิแฟนคลับแน่เลย
งานเข้า <laughs> งานเข้าอีกแล้ว
<laughs> จดหมายมีทั้งหมดสามฉบับ
อืม
เอ่อสี่ฉบับครับ
เรามีแฟนคลับไวขนาดนั้นเลย
โอ้โห
มีจดหมายซองสีเขียว มีจดหมายธรรมดาที่ดูที่ดูเรียบดูแบบดูเรียบร้อย มีจดหมายที่ดูยับยุยี่แล้วก็จดหมายที่มีสแตมป์สีทอง
อ่ะ
งั้นจดหมายบ้านๆก่อน
ถึงดาเซล
เฮ้ยแฟนคลับข้าคนแรกละทุกคนไหนดูซิอ่านหน่อย
เออ
ในเมืองที่เต็มไปด้วยเงามืด ใครเล่าจะเป็นผู้ส่งเสียงเพื่อความยุติธรรม เราเฝ้าสังเกตท่านและเห็นว่าท่านมีคุณสมบัติที่เหมาะสม ความเฉลียวฉลาด ความมุ่งมั่น The Harper เป็นเครือข่ายของผู้ที่ทำงานในเงามืดเพื่อปกป้องแสงแห่งเสรีภาพ เราไม่แสวงหาอำนาจ แต่เราทำให้แน่ใจว่ามันจะไม่ไปตกอยู่ในมือของผู้ที่ไม่คู่ควร หากคุณสนใจ โปรดมาพบผมได้ ที่โรงละครไลท์ซิงเกอร์สองทุ่มวันนี้ คุณจะรู้ว่าผมเป็นใครเมื่อไปถึง
อืม
เหลืออะไรบ้างครับ
ข้าขอสีเขียวแล้วกัน
สีเขียว
ครับ
สลิธีริน
ถึง ฮานา
โอ้เลือกถูกอันด้วยแฮะ
โลกของเราต้องการผู้ปกป้องเสมอ ผู้ที่คอยรักษาสมดุลระหว่างอารยธรรมและธรรมชาติ ผู้ที่เข้าใจว่าความกลมกลืนคือพลังที่แท้จริง
โอ้โห
เราจับตาดูท่านมาสักระยะ และพบว่าจิตใจของท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเรา Emerald Enclave องค์กรที่คอยปกป้องแผ่นดินจากภัยธรรมชาติและความวุ่นวายของมนุษย์ เรียนรู้เพิ่มเติมถึงหน้าที่ของเรา และอาจเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์แห่งธรรมชาติ ขอให้ท่านเดินทางไปยังเฟลเวนทาเวนซีวาดคืนนี้ก่อนพระอาทิตย์ตก
สี
จะมีผู้รอพบกับท่าน ธรรมชาติไม่เคยหลับไหล และเราก็เช่นกัน Emerald Enclave
ใช่ เจ้าหมอนี่พูดถูก ให้ตายเถอะ
เขาจะเอาสายธรรมชาติตั้งตอนไหน
อะไรนะพระอาทิตย์ตก
ตอนนี้เหลือเหลือจดหมายสีอะไรบ้างนะ
สียับยุยี่กับสีทอง
ในสองอัน
ยับยูยีนี่น่าจะไอ้ <laughs> น่าจะเซนทารินนะ
<laughs>
เออเอาเอาสีทองดีกว่า
ไม่ไม่เอายาวีก่อนดิ
สีทอง
เซนทารินมันยุยี่ขนาดนี้เลยวะ
ดูสภาพเซนทารินเปิดเซนทารินหน่อยสิ
ครับ <laughs> มีสัญลักษณ์เซนทาริมอยู่
<laughs>
แต่ไม่ได้เจาะจงว่าถึงใครเลยเขียนแค่ว่าถึงพวกคุณ โลกนี้เต็มไปด้วยผู้เล่นที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือคนอื่น พวกที่เรียกตัวเองว่าผู้ปกป้องธรรมชาติ หรือนักรบแห่งความยุติธรรม <laughs> พวกมันพร่ำพูดถึงอุดมการณ์สูงส่ง แต่สุดท้ายก็แค่ใช้ท่าน เป็นเครื่องมือในเกมและแผนของพวกมัน อย่าถูกหลอกเชียวแหละ ท่านไม่จำเป็นต้องเป็นเบี้ยของใคร เซนทาริมไม่ได้ขอให้ท่านก้มหัวให้ใคร เราไม่สนใจอุดมการณ์ว่างเปล่า สนใจแค่พลังและโอกาสที่ท่านจะสร้างเส้นทางของตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร หากท่านฉลาดพอ ท่านจะรู้ว่าอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ได้อยู่กับพวกอุดมการณ์จอมปลอม แต่อยู่กับผู้ที่รู้จักใช้มันเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ตัดสินใจให้ดี โลกนี้มีแต่ผู้ล่าและผู้ถูกล่า คุณรู้ดีว่าผมเป็นใคร หากต้องการเข้าเซนทาริมจริงๆแล้วแล้วก็ ให้ตามหาพิษที่ซ่อนอยู่ สักที่ในด็อกวาร์ดให้เจอภายในคืนนี้ หากคุณทำได้ เซนทาริมยินดีต้อนรับ
เอาล่ะเปิด Lord Alliance สิ
ข้าข้าจะเก็บร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยังไงเนี่ย
ครับผม อันที่เป็นสีทองครับ ไม่ใช่ Lord Alliance ฮะ แต่มันเป็นตราประทับของพระราชวัง ถึงกลุ่มคอตเตอร์คิวโดยที่มีชื่อของพวกคุณเรียงรายด้วยน้ำหมึกสีทอง
เออ ไอ้เหี้ยเขารู้ชื่อได้ยังไง
โอ้ยอ่านยากชิบเป๋งเลยเอาละอ่านต่อดีกว่า
โดยคำสั่งของ Open Lord Rariel Silverhand ท่านได้รับเชิญให้เข้าพบที่ Palace of Waterdeep เพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเมือง โปรดมาพบเจ้าหน้าที่ของเราที่ประตูทิศเหนือของพระราชวัง ในวันที่ตึ๊ดๆๆซึ่งเป็นวันนี้ในอีกสองเดือนข้างหน้าครับผม
อ๋อแสดงว่าเราเก็บ
ตรงเวลา
เก็บไปทำทีหลัง
และจงอย่าพกอาวุธหนัก หรือใช้เวทมนต์ในเขตพระราชวัง ปลอ
ครับ
เรเนียเนเวอร์เรมเบอร์จะถูกพาตัวกลับไปก่อน เราหวังว่าท่านจะให้ความร่วมมือเพื่อผลประโยชน์ของ Waterdeep Office of the Open Lord Waterdeep
อืม
คือผมไม่ได้อยากจะขัดอะไรนะครับ แต่ว่าตาสัญลักษณ์นั่นเป็นสัญลักษณ์ของ Open Lord นะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณไม่ไปอ่ะ หนักแน่ครับ หนักแน่
โดน open แน่
ข้าว่าเหมือนเราเพิ่งจบ tutorial แล้วเราเพิ่งเข้าในเรื่องจริง
จริง